ไมกี้ปณิธานแจ้งสิ้นสุดสัญญาการเป็นศิลปินในสังกัดปิ๊กชาญฉลาด จากนี้ขอดูแลตัวเอง ล่าสุดพระเอกหน้าหวานไมกี้ปณิธานได้ออกมาประกาศสิ้นสุดสัญญา การเป็นศิลปินกับทางบริษัทชาญครีเอชั่น และอดีตผู้จัดการปิ๊กชาญฉลาดทวีทรัพย์ หลังจากนี้เจ้าตัวขอมารับงานเอง พร้อมขอบคุณแฟนๆที่มอบความรักและการสนับสนุนด้วยดีเสมอมา และหวังว่าจากนี้ทุกคนจะยังเป็นกำลังใจและ support ให้กันตลอดไป โดยล่าสุดไมกี้ปณิธานออกมาแจ้งข่าวผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวระบุว่า การสิ้นสุดสัญญาการเป็นนักแสดงในสังกัดชาญครีเอชั่น สวัสดีครับ ผมไมกี้ปณิธานบุตรแก้ว ขอแจ้งให้ทุกท่านทราบว่า ขณะนี้ผมได้สิ้นสุดสัญญาการเป็นศิลปินกับทางบริษัทชาญครีเอชั่นและคุณปิ๊กชาญฉลาดทวีทรัพย์ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตลอดระยะเวลา ห้า ปีที่ผ่านมา ผมขอขอบคุณพี่ปิ๊กและทีมงานทุกคน ที่ดูแลและให้โอกาสผมเข้ามาในวงการบันเทิงสำหรับงานที่ได้รับมอบหมายระหว่างที่ยังอยู่ ในสัญญาที่ผ่านมา ผมยังคงทำงานร่วมกับทีมของพี่ปิ๊กจนกว่าจะแล้วเสร็จสมบูรณ์ครับ ในส่วนของการรับงานทุกประเภทถัดจากนี้ สามารถติดต่อได้โดยตรงช่องทางอีเมล empire official ยี่สิบสี่ at gmail dot com และติดตามการอัปเดตผลงานตารางงานต่างๆ ผ่านช่องทาง Instagram Empire Official ครับ สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณแฟนคลับแฟนละคร และผู้ชมทุกท่านที่มอบความรัก และการสนับสนุนที่ดีให้ผมเสมอมา ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะเป็นกำลังใจและสนับสนุนผมต่อไป ในวันข้างหน้าครับ แจ้งมาเพื่อทราบด้วยความเคารพเป็นอย่างสูงครับ ไมกี้ปณิธานบุตรแก้ว ซึ่งเรียกว่าหลังจากที่ไมกี้เผยโพสต์ออกไป แฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ ส่งกำลังใจเนืองแน่นเลยทีเดียวล่ะค่ะ พร้อมบอกขอติดตามและ support ไมกี้ตลอดไป